นายสราวุธประทุมราชผู้ประสานงานกลุ่มสิทธิมนุษยชนศึกษาและที่ปรึกษาสมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชนเปิดเผยรายละเอียดการเข้าเยี่ยมนายสมยศพฤกษาเกษมสุขแกนนำกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตยและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ Red News ที่ถูกควบคุมตัวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินที่ศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีเนื่องจากนายสมยศแจ้งผ่านญาติที่เข้าเยี่ยมว่าต้องการพบกับนายสราวุธและนายไพโรจน์พลเพชรเลขาธิการสมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือสสสเพื่อต้องการฝากหนังสือถึงคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเพื่อเรียกร้องเรื่องการถูกละเมิดสิทธิ
คือเรียกร้องขอความเป็นธรรมว่าตัวเองถูกจับกุมโดยไม่เป็นธรรม นะครับโดยอาศัยพรกฉุกเฉินให้กรรมการสิทธิ์ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยซึ่งผมก็จะว่ากรรมการสิทธิ์แห่งชาติคงไป ส่งผู้แทนไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับโดยหมอนิรันดร์ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็คิดว่าคงไปเห็นสภาพความเป็นอยู่ แล้วก็ได้ทราบไม่เป็นทางการนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงสถานที่อยู่กระทันหัน ในวันที่กรรมการสิทธิ์ไปเยี่ยมในช่วงบ่ายเลยย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังจากที่เราบอกว่าเขานอนที่เต็นท์
ขณะที่ศาลอาญาเห็นควรขยายเวลาการควบคุมตัวนายสมยศต่อไปอีกเจ็ดวันคือจนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ตามคำร้องขอของเจ้าพนักงานตามอำนาจของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอช โดยระบุว่ามีเหตุจำเป็นในการสอบสวนขออภัยครับในการสอบถามผู้ถูกคุมขังอีกยังไม่สามารถปล่อยตัวผู้ถูกคุมขังได้เนื่องจากเกรงว่าผู้ถูกคุมขังจะไปก่อเหตุอันตรายทำให้สถานการณ์รุนแรง ส่วนกลุ่มนักวิชาการนำโดยนายชัยยันรัช รัชกูลนะครับอาจารย์พิเศษวิชานิติปรัชญาคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ออกแถลงการเรียกร้องให้ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินหรือสอชปล่อยตัวนายสมยศและผู้ถูกจับกุมคุมขังจากพรกฉุกเฉินและให้มีการยกเลิกพรกฉบับนี้โดยเร็วให้นายกรัฐมนตรีใช้มโนธรรมสำนึกในการลาออกจากการบริหารประเทศที่ต้องจับกุมผู้ที่มีความเห็นแตกต่างเป็นการทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมอย่างสิ้นเชิงรวมถึงเรียกร้องให้รัฐบาลกล่าวคำขอโทษต่อประชาชนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บอย่างเป็นทางการแถลงการฉบับนี้มีการเผยแพร่และเปิดให้ประชาชนร่วมลงชื่อสนับสนุนซึ่งมีผู้ร่วมลงชื่อกว่า สองร้อย คนครับ